วันนี้เราจะมาเรียนกับครูมุกกาลีกันนะคะ เรียกครูว่ามุกก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาสอนกับวิชาคณิตนะคะ
เฮ้ย น่าเบื่อชะมัดเลยเฮ้ยไม่อยากเรียนเลยนี่
เฮ้ย
น่าเบื่อน่าเบื่อไป เฮ้ย เฮ้ยเด่นเสียงมาจากไกล
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะเพื่อน เพื่อนนายรู้ไหมว่านายพูดเสียงโคตรดังเลย เฮ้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 คุยอะไรกันอยู่นักเรียน มาคุยกันที่หน้าห้องกันดีกว่า ไหนบอกสิว่าคุยอะไรกัน เดี๋ยวครูจะลงโทษเลยนะ ก็หักคะแนนด้วย โอ้ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ ผมแค่มาถามการบ้านเฉยๆอ้าววันนี้ครูจะมาสั่งการบ้าน100หน้านะคะไอ้เฮ้ย บ้าหรือเปล่า100หน้านี่นะ เฮ้ย ใครมันจะไปทำเสร็จนะเร็วเร็วภายใน3 วันนี่นะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ใครมันจะไปทำเสร็จ100หน้าเฮ้ยก็จบคาบแล้วนะคะ เรียนนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย เอื้อแต่ดีกว่าเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน นายรู้ไหมว่านายพูดเสียง เอาใหม่นายรู้ไหมว่านายพูดเสียงโคตรดังเลยอ่ะ เข้าใจไหมครูก็ได้ยินด้วย
ฉันไม่หลงกลนายหรอกนะ ใช่นายพูดเสียงโคตรดังเลยอ่ะ เสียงมันไกลมาถึงนี่เลยล่ะ ด่ากูเลย
ไม่จริงนะ
ต่อมา ไม่มีให้เขียนให้อ่าน
ชาจีโน่คะ ตอนเย็นโปรดมาที่ห้องผู้ปกครองด้วยนะคะ
โถ่เอ้ย ไม่น่าเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรของมึง
เปล่าครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ
ตายดีกว่า